สวัสดีครับและใน
สวัสดีครับ
EP นี้นะเราจะมาพูดถึงด้านของฝั่งพิธีกร งานสัมภาษณ์หรือว่างานที่เราจะปล่อยสู่สาธารณะครับ ซึ่งในโซนนี้เนี่ยเราก็จะมีไมโครโฟน เราจะมีgreen screen แล้วก็จะมีพวกเรื่องของกล้องต่างๆนะครับ โอเค มาส่วนแรกนะครับจะเป็นไมโครโฟน Saramonic นะครับผม Saramonic Blink 500 Pro นะครับ ซึ่งไมค์ตัวนี้เนี่ย มีเป็นไมค์ไร้สายที่มีความกระทัดรัดนะครับ มีเสียงที่ชัดเจน มีคุณภาพเสียงที่สูงนะฮะ ส่งสัญญาณได้ไกลและเสถียรถึง 100 เมตร ด้วยความถี่ 2.4 เฮิรตซ์นะครับ สามารถปรับ output ได้เป็น mono และก็สตูดิโอ นะครับผม ส่วนตัวเคสตัวนี้ ชาร์จได้ จุแบตได้ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็มีauto charge ด้วย ถ้าเกิดว่าคุณเก็บแบตเข้าไปในเคสเนี่ย ก็สามารถชาร์จได้เลยนะฮะ ซึ่ง เมื่อชาร์จเต็มแล้วเนี่ย ไมค์ทั้ง 2 ตัวนะครับ เหมือนที่คุณปื้มกับผมใส่อยู่นะฮะ ไมค์ทั้ง 2 ตัวนี้ ชาร์จเต็มแล้วใช้ได้นานถึง 10 ชั่วโมงนะครับ เหมาะสำหรับ videographer vlogger แล้วก็ยูทูบเบอร์ที่ต้องการเสียงที่มีคุณภาพที่ดีนะครับ ส่วน detail ของไมค์นะฮะ จะมีปุ่ม mute ไมค์อยู่นะครับสำหรับการปิดไมค์แบบฉุกเฉินนั่นเอง แล้วก็มีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ เป็นปุ่มเดียวๆ เอาไว้เพิ่มเสียงไมค์แล้วก็ลดเสียงไมค์นะครับผม ราคาตัวนี้ครับสนนอยู่ที่ 12,000 บาท ครับณปัจจุบัน
ต่อมานะครับผมก็จะเป็นทางด้านของ green screen นะครับผมนี่นะครับฉากหลังนี่นะครับคือ green screen นะครับเป็นฉากสีเขียวนะครับผมก็จะเอาไว้ใช้สำหรับในการ ถ่ายภาพนิ่ง หรือว่าถ่ายวิดีโอไม่ก็สตรีมมิ่งนะครับผม ก็ ฉากพวกนี้มันจะเอาไว้ใช้ในการตัดต่อได้ง่ายนะครับ เวลาเราอยากโฟกัสสิ่งข้างหน้าอะไรเงี้ย เราก็เหมือนตอนเนี้ยที่เรานั่งเก้าอี้กันอยู่ก็เห็นคนกับเก้าอี้นะครับ พอไปสตรีมมิ่งอะไรเงี้ยมันก็จะเห็นแค่ 2 อย่างนี้โซนหลังจะไม่เห็นเลยนะครับผม มันก็จะ ง่ายสะดวกต่อการทำงานให้มันจะโฟกัสแค่เรานะครับ ไม่ได้โฟกัสข้างหลัง มันจะมีคุณภาพมากขึ้นนะครับ ส่วน ข้อควรรู้ในการใช้ green screen นะครับผมก็1นะครับ ก็จะเป็นฉากตึงนะครับผม พวกฉากข้างหลังเนี่ยเราต้องทำให้ผ้ามันตึงตลอดนะครับผมเพื่อง่ายต่อการตัดต่อนะ อย่าให้มันย่นนะครับผมมันจะยาก
อืม
แล้วก็2นะครับผมก็จะเป็น เสื้อต่างนะครับผมเป็นการเลือกสีผ้าที่เหมาะสมนะครับ หลีกเลี่ยงการ ใช้สีผ้าที่แบบ เป็นสีเดียวกันนะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้สีเดียวกันเนี่ยมันก็จะแบบ คือมันจะตัดไปด้วยนะครับผม 3นะครับ ไฟสว่างการใช้แสงสว่างเนี่ยให้มีความเหมาะสมเพื่อลดเงาของเรานะครับผม ราคานะครับผมก็จะขึ้นอยู่กับ ขนาดของผ้า อย่างผืนนี้นะครับผมก็ยาว2 คูณ 3 เมตร ราคาก็ตกอยู่ที่ 500 บาทนะครับผม
เอางี้ดีกว่าคุณปื้มผมว่าสีเขียวเนี่ยมันดู เรียบๆไปเราผมอยากไปแบบดูนกอะไรเงี้ยเอาไหม
โอ้ยจะทำยังไงล่ะครับเนี่ย
โอ้
นกเหรอครับเนี่ย
โหนกว้าวสวยมากเลยนะโอเคผมว่า
โอ้ยโอเคครับผม
เราอยู่บนฟ้านานไปแล้วเราไปดูปลาดีกว่า โอ้โหฉลามฉลาม
แล้วก็หายใจยังไงครับเนี่ย
ผมว่าเราตัวเปียกละเราต้องการตัวแห้งอะ
อ๋อ
ไปอียิปต์ดีกว่า โอ้โหเช่นอูฐ
โอ้ย ไอ้เหี้ยตัดต่อลำบากแล้วทีนี้ ครับผมขอบคุณ
โอ้อียิปต์ผมว่าเราเริ่มร้อนแล้วนะกลับห้องอีแล้วดีกว่า
โอเค
โอเคไหนๆเราก็กลับมาห้องอีละเดี๋ยวผมไปยกของ present ต่อแป๊บนึง
โอเค ไหวไหมเนี่ย
โอเคและนี่ก็คือ
มาเลยเข้ามาเข้ามา
คอมห้อง e-sport ที่เราใช้กันอยู่ณตอนนี้นะครับ
อื้อหือ
โอเค ซึ่งสเปคตัวนี้นะฮะตัว CPU เนี่ยจะเป็น CPU Intel Core i5 Gen 12 นะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยจะมี6 core 12 thread เอาไว้สำหรับงานพวกงานที่ CPU เยอะซึ่งตัวนี้สามารถทำงานได้สบายมากนะครับ ต่อไปจะเป็นตัวเมนบอร์ดนะฮะเมนบอร์ดจะเป็น ASUS Prime H610M นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยมีสล็อตใส่แรมถึง2สล็อตนะครับ โอเค ต่อไปจะเป็นเราจะมาอธิบายด้านการ์ดจอ main หลักของเรากันบ้างซึ่งการ์ดจอเนี่ยจะเป็น NVIDIA GeForce GTX 1650 นะครับซึ่งตัวนี้จะเป็นรุ่น Super ด้วยนะฮะ ตัวนี้เนี่ย GDDR อยู่ที่ 6 นะครับแล้วก็จะมี VRAM อยู่ที่4 กิกไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรเนี่ยตัวนี้สามารถรับจบได้แน่นอนนะครับผมต่อไปเราจะมาแรมกันบ้างตัวแรมตัวนี้นะจะเป็นของ G-Skill DDR4 เป็นตัว8 กิก2ตัวซึ่งเครื่องนี้ก็จะมีทั้งหมด16 กิกนะครับต่อไปเราจะมาเรื่อง Storage เนี่ยเราใช้เป็น SSD 480 กิกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรเนี่ยตัวนี้รองรับได้แน่นอน ต่อไปเราจะมา ตัวจ่ายไฟกันบ้าง Power Supply ตัวนี้นะครับจะเป็นของ Silverstone ตัว 600 วัตต์นะครับเกรดอยู่ที่ 80 plus ตัวไว้นั่นเอง โอเคครับ ส่วนนี้จะเป็นเรื่องของตัวคอมที่เราใช้นะฮะ
body สวยนะเนี่ย
แน่นอนครับ
แต่ว่าคอมพิวเตอร์อะไรเนี่ยก็อยากให้แบบ มีความดูหรูหรากว่านี้หน่อยได้ไหมครับ
ต้องเปิดไฟครับคุณปื้มถ้าเกิดเปิดไฟแล้วจะสวยงามมาก
อ๋อ อุ้ยมีไฟเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับผมตอนนี้สามารถเปิดไฟได้ซึ่งไฟสวยมาก
ผมก็ว่าอยู่มันดูยังไงยังไงอยู่ถ้ามันไม่มีไฟนะ โอเคครับโอเค อันนี้ก็น่าใช้เลยนะฮะ
นะโอเคตอนนี้เรามีตัวคอมแล้วแต่ถ้าเรามีคอมอย่างเดียวเนี่ยเราจะเล่นเกมยังไงใช่ไหมครับคุณปื้ม
เออ
โอเคต่อไปเดี๋ยวผมเอาของมา
ก็นั่นก็น่าจะต้องเป็นจอแหล้วใช่ไหม โอ้โหมาแล้วจอเบัลเลอร์บัลล่าเลยอ่ะ
โอเค นี่คือจอห้อง E ของเรานะครับซึ่ง
อ่า
spec sheet จะเป็นตัวของ MSI Optix G2412 นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยขนาดของจออยู่ที่ 24 นิ้วนะครับผม ซึ่งมี refresh rate เนี่ยอยู่ที่ 144 Hz ก็คือเราสามารถปรับจอตัวนี้ให้รันแบบ 144 เฟรมได้สบายๆ ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดแน่นอน เล่น Valorant นี่ลากหัวคมๆ โอเค ต่อไปเราจะมาพูดถึงตัวพอร์ตกันบ้างนะครับ ตัวพอร์ตตัวนี้จะมี HDMI กับ Display Port นะครับ ตัว HDMI เนี่ยมี 2 พอร์ต แล้วก็มี Display Port อยู่ 1 พอร์ตนะฮะสำหรับตัวนี้ก็ประมาณนี้ครับโอเคนะฮะ เรามีคอมละ เรามีจอละ ต่อไปเราเหลืออะไรครับ เราเหลือเมาส์กับคีย์บอร์ด ซึ่งเดี๋ยวผมมา
รอรอรอ
โอเค เราจะมา
นี่มาแล้ว
present ด้านของทางเมาส์กันก่อนนะครับ ซึ่งเมาส์ตัวนี้เนี่ยจะเป็น Logitech G203 นะฮะ ซึ่งตัวนี้รองรับ DPI ได้ตั้งแต่ 100 ถึง 10,000 DPI เลยนะครับ ซึ่งตัวเมาส์เนี่ยดีไซน์ค่อนข้างจะเรียบง่ายนะ เหมาะสำหรับ
สีสวยสีม่วงด้วยนะฮะ
ใช่ไงสีสดมากนะครับ
เป็นอะไรที่แบบ เหมาะมากเลยนะครับฟุ้งฟิ้ง
ซึ่งเมาส์ตัวนี้เนี่ยสามารถเหมาะสำหรับใช้ได้ทั้งคนที่ถนัดซ้ายแล้วก็ขวานะครับ ซึ่งจะมีปุ่มเมาส์4เมาส์5สำหรับใช้ไปข้างหน้าหรือว่ากลับไปเพจข้างหลังนะครับ แล้วก็จะมีปุ่มปรับ DPI แบบ manual อยู่ที่กลางเมาส์นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าทุกท่านอยากที่จะปรับให้มันละเอียดยิ่งขึ้น ทุกท่านสามารถโหลด driver ของตัว Logitech มาใช้ได้นะครับ แค่ท่านเสียบเข้าไปนะฮะตัว driver ก็จะ detect กับตัวเมาส์แล้วจะขึ้นโชว์แสดงข้อมูลของตัวเมาส์ได้ ทุกท่านสามารถปรับสีการแสดงผลแล้วก็ค่า DPI ต่างๆ ได้ใน driver ครับ โอเค ตัวเมาส์แล้วผ่านไปแล้วฮะคุณปื้ม
โอเคครับ
ต่อไปเราเป็น นี่ดีกว่า main หลักของเรานะครับ นี่คือคีย์บอร์ดของ Natsumi นะครับ เป็นตัวรุ่น MK 02 Pro นะครับ ซึ่งคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ ข้อดีคือคีย์บอร์ดตัวนี้เป็น Mechanical Keyboard นะครับ ซึ่ง Mechanical Keyboard เนี่ยดีตรงที่ว่าปุ่มแต่ละปุ่มมันทำงานแยกกันนะครับ ถ้าเกิดว่า
ใช่ครับ ถ้าเกิดว่าทำร่วงหลุนหายก็คือหายไปเลยนะครับ ต่อไม่ได้นะ
ใช่ ต่อไม่ได้นะฮะ แต่ข้อดีของมันจริงๆก็คือ ถ้าเกิดว่าปุ่มไหนพังนะครับ ทุกท่านสามารถไปให้ช่างถอดสวิตช์ตัวนั้นออก แล้วเอาสวิตช์ใหม่มาใส่บัตรกรีสวิตช์ตัวนั้นก็จะใช้ได้นะครับผมซึ่งด้วยความเป็น
อ่าได้ อ่า
Mechanical Keyboard การทำงานของสวิตช์ก็จะมีหลากหลายรูปแบบมีหลากหลายสีนะครับ ซึ่ง ทางวิทยาลัยของเราซื้อมาเป็นตัว Brown Switch ก็เสียงก็จะ
ก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กนะครับ
ประมาณนี้ประมาณนี้ครับผม ซึ่งตัวนี้สามารถปรับไฟได้ แล้วก็มี driver ในตัว สามารถลง driver เพิ่มเติมแต่งสีได้ครับผม ประมาณนั้นครับ
แจ่มเลยงี้
บอกเลยว่าสวยงาม ซึ่งเบ็ดเสร็จทั้งหมดนี่นะครับ ราคาสงวนอยู่ที่ 38,000 โดยประมาณนะครับผม
โอ้โหแล้วจับต้องได้ด้วยนะครับเนี่ยสำหรับเด็ก่นะใครที่ขยันทำงานเนี่ยมีแน่นอนคอมเล่นเกม
ใช มีแน่นอน โอเคนะครับ ส่วนกล้องที่เราใช้ในงานต่างๆ เนี่ย
อ่า
ปกติเราจะมี insert นะฮะแต่ตอนนี้ไม่มีเพราะว่ากล้องตัวนั้นเรากำลังใช้ถ่ายอยู่ตอนนี้นั่นเองนะครับ
อ่าใช่นะครับผม
ซึ่งกล้องตัวนี้นะครับผมก็คือ Sony ZV E10 นะครับผม ซึ่งกล้องตัวนี้เนี่ยมีข้อดีก็คือว่ามี Real Time AF Eye Auto Focus นะครับ ทั้งคนและก็สัตว์ก็คือว่ากล้องตัวนี้สามารถโฟกัสได้แม่นยำรวดเร็วไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์นะครับผม แล้วก็มี auto focus ในการที่ว่าเราสามารถยื่นสิ่งของไปเนี่ยกล้องตัวนี้จะจับแล้วก็โฟกัสได้ไวมากๆนะครับผม แล้วก็มีโหมด Bokeh Switch นะครับ สามารถทำให้เป็นโหมดหน้าชัดหลังเบลอได้ด้วยปุ่มเดียว มี Soft Skin Effect นะครับ ปรับให้ผิวเนียนได้ด้วยนะครับ เมื่อคุณเอาไปถ่ายรูป สาวๆเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าผิวเนียนกริบแน่นอนนะครับ ต่อไป แล้วก็ยังมี skin tone ที่ปรับมาใหม่ทำให้ผิวเนี่ยสวยงามมากขึ้น มีโหมดกันสั่นนะครับ แล้วก็จะมีโหมด S and Q ทำให้ slow motion ได้ในกล้องเนี่ยสูงสุดถึง 120 fps กันเลยทีเดียว โอเคครับ เรามาในโหมดของการถ่ายวิดีโอกันบ้าง การถ่ายวิดีโอเนี่ยกล้องตัวนี้สามารถถ่ายได้ความชัด 4K 30p นะครับ หรือว่าถ้าเป็น Full HD เนี่ย จะถ่ายได้ 120p นะครับผม ส่วนในหน้าของการ live stream การ live stream ทำได้ง่ายๆ แค่เพียงเสียบสาย USB-C เส้นเดียวก็สามารถไลฟ์ได้ทั้งภาพและก็เสียงนะครับ แล้วก็กล้องตัวนี้เนี่ยมีขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับผม ซึ่งราคาของตอนนี้สนนอยู่ที่ 25,990 บาทเท่านั้นนะครับ เป็นราคาสำหรับย่อมเยามากๆ ถ้าเทียบกับกล้องตัวอื่นๆ ในหมวดหมู่เดียวกัน เหมาะสำหรับมือใหม่ ฟังก์ชันครบในการถ่าย vlog หรือถ่าย งานต่างๆ ครับผม 1โอเค ซึ่งตัวที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะฮะเป็นกล้องที่เราอธิบายไปเมื่อตะกี้นี้นะครับผม ซึ่งเรามาดูทางด้านบนกันนะฮะ ด้านบนเนี่ยจะมีปุ่มนะครับผมเป็นปุ่มเอาไว้ถ่ายภาพหรือว่าถ่ายวิดีโอตามโหมดที่เราเลือกนะครับ ซึ่งข้างๆเนี่ยก็จะเป็นสวิตช์ที่เอาไว้เลือกโหมดนั่นเองมันจะเป็นโหมดถ่ายภาพหรือว่าโหมดถ่ายวิดีโอ แล้วก็ข้างบนเนี่ยตัวลูกกลิ้งข้างบนจะเป็นลูกกลิ้งที่ไว้ปรับแสงนั่นเอง โอเค เรามาต่อกันที่ตัวแผงเมนูกันบ้างนะครับ ซึ่งแผงเมนูตรงนี้เนี่ยจะมีปุ่มเมนูเอาไว้สามารถเลือกเมนูได้นะครับ ซึ่งจะมีหน้าจอ interface อยู่ตรงนี้ทุกท่านสามารถเปิดออกมาได้ นะครับส่วนข้างล่างเนี่ยจะเป็น เอาไว้ดู footage กับลบ footage นั่นเอง โอเค พอเราจบส่วนนี้แล้วเราจะมาดูข้างๆกัน โอเค ส่วนข้างๆนี้นะครับ ส่วนแรกเนี่ยก็จะเป็นรูแจ็คหูฟังรูแจ็คไมค์ที่ไว้ต่อกับไมค์นะครับ ซึ่งในที่นี้เราต่อกับไมค์ Saramonic อยู่ นั่นเอง พอลงมาอีกนิดหนึ่งนะครับ จะเป็นสาย HDMI ซึ่ง HDMI ตัวนี้เนี่ยเอาไว้ส่งข้อมูลภาพและเสียงส่งเข้าคอม ซึ่งตัวนี้สามารถ live stream ได้ก็อย่างที่อธิบายไปแล้วนะครับ ข้างล่างต่อมาอีกก็จะเป็นสาย output เสียงนั่นเอง ซึ่งเอาให้ cameraman หรือคนที่ควบคุมกล้องเนี่ยเช็คความถูกต้องของเสียงครับผม
ส่วนขาตั้งกล้องนะครับที่เราใช้อยู่นะครับผมก็จะเป็น รุ่น Shutter B Tripod นะครับผมก็ควรมีนะครับเพราะว่า เราถ่ายภาพนิ่งหรือว่าถ่ายวิดีโอนิ่งเนี่ยเราไม่สามารถ ถือกล้องได้นิ่งตลอดแน่นอนนะครับเพราะว่าบางทีมือก็อาจจะสั่นนู่นสั่นนี่นะครับผม ก็แนะนำให้หาซื้อขาตั้งกล้องไว้นะครับราคาของรุ่นที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ก็ราคาจะตกอยู่ที่ 2,000 บาทนะครับ ก็แนะนำให้ซื้อไว้เพราะว่ามันเป็นสิ่งอะไรที่จำเป็นมากๆสำหรับในการถ่ายภาพนิ่งหรือว่าวิดีโอให้มันนิ่งคมชัดนะครับผม
โอเค แต่ทีเนี้ยเราสองคนอธิบายไปแล้วว่าสเปคของมันเป็นยังไง แต่ทุกท่านอาจจะยังไม่เห็นภาพ
โอเค
เราจะสวิตช์กล้องแล้วเราจะเอาไปให้ดูกันว่ามันเป็นยังไง
ได้
ไป หนึ่งโอเคและนี่ก็คือส่วนของขาตั้งกล้องครับที่เราอธิบายไปเพื่อข้างหน้านี้นะครับ ซึ่งก็จะเห็นว่ามันจะมี3ขา ซึ่งค่อนข้างจะ มั่นคงเลยทีเดียวนะครับ ผมกดก็ไม่ลงเห็นไหมแล้วก็ส่วนขาที่งอกมานะครับ จะเป็นขาของการควบคุมบนล่างแล้วก็ซ้ายขวา แล้วก็จะมีความ smooth ที่ผมรู้สึกว่า ขาตั้งกล้องตัวนี้เนี่ยช่วยได้มากเลย ถ้าเกิดเป็นคนทำเนี่ยค่อนข้างจะยากนะถ้ามันจะได้ smooth ขนาดนี้นะครับ ซึ่งคุณภาพของตั้งกล้องเนี่ยเป็นคุณภาพที่ดีเหมาะสมกับราคานะครับ เป็นเหล็กทั้งอันนะครับผม ประมาณนี้ครับ <laughs> นี่ไงได้
เอ้ยมาอยู่นี่
โอ้โห ลืมได้ยังไงครับเนี่ย
ครับลืมเฉยเลยเมื่อกี้
โอเค
โอเค
นะครับผมซึ่งเสียงที่ทุกท่านได้ยินที่เราสวิตช์ไปนะจะเป็นเสียงจากทางด้านของ
เรียบร้อย
iPad นั่นเองนะครับ ซึ่งทุกท่านจะสังเกตได้เลยว่าเสียงของ iPad กับเสียงของ ไมค์ Saramonic เนี่ยแตกต่างกันมากจริงๆนะครับ ซึ่งคุณภาพของเสียงเนี่ยสำคัญมากในงาน production และงาน live stream ครับผม
และอีกอย่างนะครับผมเรื่องขาตั้งกล้อง เห็นไหมเวลาเราถ่ายในโทรศัพท์กล้องจะมีความ ยกเยกยกเยกนิดหน่อยนะครับผมแต่สำหรับกล้องที่เราถ่ายอยู่ตอนนี้มีขาตั้งกล้องและมีความนิ่ง ภาพจะ smooth มากเลยครับผมไม่มีความขยับเขยื้อนเลยโฟกัสด้านหน้าได้ดีมากๆครับ
โอเค อุปกรณ์ที่เรารีวิวไปทั้งหมดนะครับ ผมเป็นอุปกรณ์สำหรับงานพิธีกรหรือว่างาน production ที่ออกหน้างานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นไมค์ green screen หรือกล้องต่างๆ นานา เป็นส่วนของพิธีกรทั้งหมดเลยนะครับผม สวัสดีครับ
ครับ